สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ donnnonna นะครับ อาทิตย์นี้ผมพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่เชียงใหม่นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สวนดอกไม้สวนลุงสิงห์นะครับ ดอกไม้สวยมาก สวยไหมครับ ผู้คนเยอะแยะเลยนะครับถ่ายดอกไม้กัน สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ donnnonna นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนมาเที่ยวที่เชียงใหม่ วันนี้อยู่ที่สวนดอกไม้สวนลุงสิงห์นะครับที่อำเภอแม่ริมนี่เองนะครับ ดอกไม้เยอะสวยมาก มาชมความงามกันดีกว่า สวัสดีครับพบกับ donnnonna อีกแล้วนะครับ ที่นี่ไม่ใช่เกาหลีนะครับนี่ก็คือสวนสนอำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ สวยบรรยากาศดีมากๆเลยครับ อากาศก็ดี เหมือนอยู่ที่เกาหลีเลยนะครับ บอกเพื่อนๆได้เลยว่าไม่ควรพลาดที่นี่อย่างแน่นอน ดูบรรยากาศกันครับ ต้นสนล้อมรอบเลยนะครับ พามาเดินดูบรรยากาศนะครับสวนสนที่อำเภอแม่แตงนะครับ บรรยากาศดีมาก อากาศเย็น บรรยากาศโรแมนติกนะครับ แล้วก็ผู้คนเริ่มรู้จักแล้วนะครับ เริ่มมาถ่ายรูปถ่ายพรีเวดดิ้งกันเยอะเลยนะครับ สวยจริงๆนะครับ ไม่ต้องไปไกลถึงเกาหลี มาที่นี่เลยแม่แตง เชียงใหม่ เป็นไงครับบรรยากาศเหมือนอยู่ที่ภูกระดึงเลยนะครับ แต่ที่นี่ไม่ใช่นะครับที่นี่คือสวนสนอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นี่เองนะครับ ดูบรรยากาศ สวนสน เหมือนอยู่ในภูกระดึงเลยอ่ะ ต้นสนสวยมาก